สวัสดีครับ รีวิววันนี้จะทำยำนะครับ ยำสะใบายนางพี่น้อง ยำสะใบายนางใส่กับหมึกกรอบนะครับ ตำน้ำจิ้มแล้วครับพี่น้องนะครับ ปื๊ดโถ ตำพริกสดใส่กระเทียมนะครับ มาดูกรรมวิธีการทำ เอ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย นะครับ มาเบิ่งสูตรจารย์หลอยพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำเด้อนะครับ สูตรยำจารย์หลอยครับพี่น้อง บักพริกแดงๆ ตำใส่กระเทียมครับ นี่นะครับ ลงมาเลย เผ็ดตายบ่เรื่องพี่น้อง ส่วงได้เนี่ย สูตรส่วง สูตรส่วงพี่น้อง สูตรส่วงนะครับ นี่ มีมึงจังบ่บาดนี่ ปื๊ด นี่ครับพี่น้อง ผักนี่เป็นผักขึ้นฉ่ายนะครับ เดี๋ยวน้ำกระเทียมดองสักหน่อย น้ำกระเทียมดองด้วย นี่ หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาแล้วก็มะนาวนะครับ น้ำปลา น้ำปลานะครับ แล้วก็มะนาว น้ำปลาไปแล้วครับ มะนาวครับ จี๊ดจ๊าดเลยครับพี่น้อง เอ้ย คลิปนี้พี่น้องเอ้ย ขออนุญาตบาดคำเด้อ <coughs> อยากกินแนวเปรี้ยวๆ เผ็ดๆ นัวๆ จักหน่อยสิได้พี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดยำ ยำสะใบายนางใส่กับ <coughs> โอ้ย ยำสะใบายนางใส่กับปลาหมึกกรอบ นี่นะครับ เอ้ย จ้ะ พอซะก่อนมันสิส้มโพด คนก่อนบัดนี่ ฮึบ ขออนุญาตคนก่อนพี่น้อง เปิดคนแล้วบัดนี้พี่น้อง เอาผักหอม เอาผักอันนี้ลงก่อนเด้อ นี่นะครับ ผักขึ้นฉ่ายนะครับพี่น้อง ยำนี่มันต้องใส่ผักขึ้นฉ่าย มันจั่งสิหอมนะครับ อันนี้สูตรจารย์หลอยเองนะครับพี่น้องครับ <coughs> แต่พี่น้องเฮ็ดกินก็บ่รู้ว่าเพิ่นใส่หยังแน่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวคนก่อนครับพี่น้องอีกรอบหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับ นี่นะครับ มาเอาใส่จานบัดนี้ เยอะ นี่ครับ โอ้ เดี๋ยวซิมให้พี่น้องมาก่อน ซิมมันจักตอนก่อนนะพี่น้อง มา มา ตักมาซิมดูสิ น้ำด้วย น้ำด้วย นี่นะครับ นี่ มาชิมก่อนพี่น้อง กล้องสิมืดนะครับ นี่ครับ เปรี้ยวหวานนัว ครบครับ ใส่จานบัดนี้ เอาใส่จาน ครบทุกรสชาติ เปรี้ยวหวานนัว สุดยอด นี่ครับพี่น้องครับ สีสันหน้าตาออกมาประมาณนี้พี่น้องครับ พร้อมเสิร์ฟ ยำสะใบายนางใส่หมึกกรอบ สูตรจารย์หลอยครับพี่น้องครับ พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อ มาเด้อ มาจวดนำกันเด้อบาดนี้ มาพี่น้องมา สูตรจารย์หลอยเฮ็ดเองครับ ยำสะใบายนางใส่หมึกกรอบครับผม พร้อมจวดครับพี่น้อง พร้อมจวด มาเด้อครับ มาเด้อ นำกันครับพี่น้อง นำกัน เสร็จแล้ว บาดนี้มาเด้อ ไผสิซิมเด้อ มาซิมให้ได้เด้อ นี่ฝีมือกุ๊กหลอย ไปจะได้ทางไหนเฮาปิกนิก โอ้ มาแล้วเว้ย จารย์แอด อุ้ย คนดัง ดังอย่างเดียว มา มา มาซิมให้ก่อนนี่ ฝีมือข่อยไปไหน มาซิมให้ ซิมใส่กล้องให้แหน่ ท่านสบายใจ โอ้ คุยโทรศัพท์ติ มาซิมให้แหน่
เฮ้ย บ่มีบ่วง บ่มี
เด้อ เออ เอา พูดเลย บ่ มาแม่ท่าน มาซิมให้แหน่ เอาซ้อนมาให้เพิ่นซิมให้ดูนี่ ฝีมือจารย์หลอยพี่น้อง มันจะเอื้องบ่ ฝากบอกมาบ่ เดี๋ยวซิมก่อน ซิมก่อน ซิมก่อน ใจเย็น ให้จารย์แอดมาซิม มาท่าน มาซิมนำแหน่ เจ้าของเฮียนไหม เอาเบิ่งดู สูตรจารย์หลอยพี่น้องครับ ใส่น้ำนะด้วยจังแซ่บเด้อ โอ้ย อย่าเฮ็ดน้ำเสีย น้ำแตก น้ำแตก เออ นั่นล่ะจารย์ พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องครับ ว่ารสชาติสิเป็นจังได๋ จารย์หลอยเฮ็ด เฮ้อ สีหน้าสีตา เป็นจังได๋ เป็นจังได๋ห่วย เป็นจังได๋ บ่ทันใจติ เอาอีก เบิกเป๊กสองติ เออ เอา บ่ทันได้ฮู้
ผ่านพี่น้องเลย
ผ่านบ่ เออ เอาท่านสบายใจดูบัดนี้ เดี๋ยว มีน้ำนำบ่ท่าน
มี
ข้อยบ่ได้ใส่บักเขือเทศเด้ เอาลองมึงดู ป๊าด คำใหญ่ คำตาสวนเลยบ่ท่าน
ตาเหลียกคำเดียวจบ
เอาพี่น้องครับ
ชัดเจนเลย
โอ้ย มันนั่นนั่น มันเหี่ย มันเหี่ย ใจเย็น
เออ เอา ลองมึงดู พร้อมไป มีหยังบัดเต็มคำเลยพี่น้องเอ้ย ไป
ถามสิ
ปึ๊บ โอ้ ตายวะ มึงตายวะมึงอะ เออ เอาดูท่าน น้องกิ๊กมาแบ่งเอา มาแบ่งเอา แบ่งเอา มันเยอะอยู่นะ จารย์แอดว่า โอ้ย เจ้าคือเอามาเฮ็ดหลายแต่บัดเห็นบ่ มันลวกแล้วมันหยบ เห็นบ่
มันหยบ มันหยบ
มันหยบลงแล้ว เป็นจังได๋ บ่เฮ็ดขายได้บ่
เดี๋ยว โอ้ เผ็ดดี
เผ็ดดียังวะ ซื่นเด้
งาม
ไปอาลานเลยผู้เผ็ดไหม เป็นจังได๋ท่าน ผ่านบ่เนี่ย โอ้ เยี่ยมเลยว่ะ มาแบ่งเอาบัดนี้ มาแบ่งเอาไปกินกัน ได้แล้วครับพี่น้องครับ โอเคเนาะ คลิปนี้ยามมื้อแลงครับ มาเล่น มาม่วนซื่นกันอยู่กลางทุ่งกลางท่าพี่น้อง เบิ่งติละแนมไป
เจ้ากินมึงดู ซิม ซิมมือ
โอ้ ข้อยซิมมาแล้ว ข้อยจนปากโปแล้ว ข้อยซิม
วางยาบ่ค่อยดี ไม่เข้าใจให้
มันเผ็ดไหม เอา
ไอ้มากินลูก
ต่อเลยลูกพี่ ข้อยซิมมาแล้ว แต่ว่าข้อยจนปากโปแล้วเด้ ปลาหมึกใส่น้ำ ชัดเจนบ่ลูกพี่ ชัดเจนบ่ท่าน
โอ้ สุดยอดเลย
เปรี้ยวหวาน เผ็ด เค็ม ครบรส ข่อยว่าน้องกิ๊กสิมักอยู่รสนี่ โอเค ขอบคุณครับ จวด ขอบคุณครับ เอาว่าซั่นว่าจะไม่ข่อยไหม เอาว่าซั่นว่า เอาเจ้าคือ <laughs> เจอดอกเดียวไปร้านว่าเผ็ดบ่เพื่อ เผ็ดบ่ลูกพี่
เผ็ดแซ่บ
เผ็ดเด้
จังซี่ล่ะมันจึงชัด
เด้ เนี่ยมันจังชัดเจน
อัน จับเลย
สิย่างหยังบัดนี้
ย่าง
โอ้ ย่างเพี้ย <laughs> เพี้ยเขามีแต่อูตัวหัวหน้า โอ้ โอเค เครื่องในไก่
เครื่องใน เออ เอ็นไก่
ปาด ใส่ย่าง บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย เออ แบ่งเอาแน่ แบ่งเอาแน่ สิยกไปให้เพิ่นบัดนี้ ยกไปวงเพิ่นกับแกล้มตัว แบ่งเอาอีก ผัดสิบ่แซ่บเด้ ไปซิมผัดสิบ่แซ่บ เอาอีกแน่ผัดว่า จ้า
ลงทง
จานยกไปเลย จานยกไปเลย ยกไปทีมงานเขาเลย เออ คือแลลงทง <laughs> เออ จัดไป เป็นไง ได้ไหม แต่เด็กน้อยกินไม่ได้นะ มันเผ็ด แล่นลงทงตัวเผ็ดไม่กุมหูแล่นลงทงเลย มีบ่เสียได้ ได้ ได้ เอาอีกแล้วสิ มีแผนกย่างไหม
ชัดเจนวะ
นี่ชัดเจน ชัดเจน ป๊าดโธ่ ชัดเจนบ่ นี่ล่ะคือการชัดเจน การเฮ็ดยำมันต้องรถจังซี่ เฮ็ดคือรถสามล้อนี่
แต่ว่าอันผู้ลางคนจิ้มถุงมาขวดเลย
สองเทื่อแล้วแม่มาสดเอาไหม ถืกใจหลายพะนะ ผักสดๆก็มีตัว ผักออริจินอล
ออร์แกนิก
บรรยากาศชิวๆ ยามมื้อแลงนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเฮามาม่วนมาซื่นมาพักผ่อนหย่อนกายนะครับ กับทีมงาน จารย์แอด จารย์เอ ท่านสบายใจนะครับ แล้วก็ลูกๆ แล้วก็น้องกิ๊กนะครับ เนี่ย เปิดงานใหม่ โอ้ อีจอย
นะครับ เดือนหน้ามาเด้อ
เดือนหน้าเพิ่นได้มื้อแล้ว เออ วันที่
ลำไย ลำไย
20 กว่าเนาะ
วันที่ 20 กว่า
ลำไย
ฮะ ลำไยเลยติ บ่งอบ่เอาติ บ่งอ
บ่
เอา มื้อนี้
บ่แม่น หมอเสียงเพิ่นสิจ้างให้
บ่ หมอเสียงจ้างให้ติเจ้า
แม่น
ท่านสบายใจเพิ่นสิจ้างให้บ่นะ
โอ้ย จ้างเลย
ขึ้นเฮือนใหม่ 3 โล 100 จ้างลำไยเลยติ
3 โล 100
แม่
3 โล 100
เดี๋ยวพอเป็นก็มา
แล้วขออนุญาตรีแลกซ์เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ เพราะว่าเมื่อยมาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้มาขออนุญาตรีแลกซ์กับทีมงาน อยู่กลางทุ่งกลางท่า อาจสิมีการดื่มกันเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ จวดจาดนั่นล่ะพี่น้องนะครับ นี่ อ่ะ โอเค ขึ้นเฮือนใหม่จังว่ากัน คันบ่มีงาน คันบ่มีงานลำจังสิเข้ามานะครับ คันมีก็เดี๋ยวสิมาอีกคือเก่าล่ะ แต่ว่าตอนนี้สดยำซะก่อน วันนี้รีวิวยำไม่บ่ทัน โอ้ ติดใจว่ะ
ฮะ
เจ้าคือเป็นเจ้าของยำอยู่ตะกี้ไหม
ว้าย สุดยอดแล้ว
เนี่ย สุดยอดเลย เจ้าคือเป็นเจ้าของยำอยู่ตะกี้ไหม
ยำหยัง
อิ่มไหมล่ะ
เอา เพิ่นขายยำเลยตะกี้น่ะ
ปลาเผา
ปลาเผาติ
ปลาเผา
อยู่ร้านนั้น ไอ้นั่นไหม เพิ่นขายยำได้อยู่ร้านไอ้นั่นตะกี้
ร้านไหน ร้านเจ๊งๆ อ่ะนะ
เออ โอ้
คนละยำ
ไปยำน่ะเจ๊งเลยติ โอ้ยเนาะ
คนละยำ
พ่อครัวไหม
สุดยอดครับ เจ้าคนละยำเด้อ
คนละยำ
เอา เอาบังดู คนละยำ บังเลยไหม อย่าเหี่ยใส่ข่อยเด้อ
ข่อยกาวไว้อยู่
เอา เอา เอา
ว้าว
โอ้ย คำตาสวดไปแล้ว มี ติดใจเลยบาดนี้ ยากกูอีกแล้วเนาะ มื้อหน้านี่เฮ็ดให้กินยังแน่บ่ว่ายาก <laughs> โอเค พี่น้อง คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้แหละครับ พักผ่อนรีแลกซ์ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิกลับไปสำนักงานนะครับ น้องแลกตาก็สิพาพี่น้องเฮ็ดไลฟ์สดนะครับ เปิดวง เปิดป้าย ทีมงานเพชรซาอุบราซิลนะครับ อยู่สำนักงานเพชรลำเพลินนะครับ วันที่ 13 หรือว่าวันอาทิตย์ แล้วจะพ้อกันพี่น้องครับ คลิปนี้ขออนุญาตเอาส่ำนี้ครับ บ๊ายบาย ไปแล้วเด็กๆ บ๊ายบาย โอ้ย สวัสดีครับ
ไอ้หมด